ตัวไหนครับ
สวัสดีครับผมเพชรร้อยป่าผู้ใหญ่ขวัญใจท่าศาลา
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อมมาก็ประมาณ3 อาทิตย์เดือนประมาณเดือน
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ค่ายผู้ใหญ่พรชัยครับ
อยู่ที่จังหวัด
นครศรีธรรมราชครับ
มีใครเป็นคู่บ้าคู่ซ้อมเราบ้างครับที่นั่น
มีก็ มีเพชรอำนวยเอ้ยมีเพื่อนๆในค่ายหลายคนครับ
ในค่ายช่วยกันนะเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ครับ ก็ปีนี้ย่าง18ครับ
สูงเท่าไหร่
168 69
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
61ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
เขา
วันนี้เดี๋ยวต้องมาเจอกับแงนอารักนะ
ครับ
ยังไม่เคยต่อยแน่นอน
เคยต่อยแล้ว
เคยต่อยไหมเคยเหรอ
ใช่ครับต่อยที่อ่าวนางครับกระบี่ครับ
ต่อย โอ้เป็นไงวันนั้น
แพ้
เคยแพ้เข้ามา
ครับ
อ๋อแล้วนี่มาล้างตากันกรุงเทพ
ใช่ใช่ครับ
เขามวยสไตล์
หมัดครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอกันใหม่
ใช่ครับ
วันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
วันนั้นต่อยน้ำหนักปล่อยครับไม่ใช่
อ๋อปล่อยต่อยวันนี้ช่างต่อยเนาะวันนี้ต่อยเวท124คิดว่าวันนี้เอาคืนก็ได้ไหม
ครับ ก็เต็มที่ครับ
มั่นใจ วันนั้นแพ้เขาแบบไหนขาดหรือว่าเบียด
โดนโดนหมัด
อ๋อยอมไปโดนหมัด
ใช่ครับพลาดโดนหมัดชนะแต่พลาดโดนหมัดครับ
อ๋อก็เลยพลาดไป
ครับ ครับ
วันนี้เลยมาแก้มือนี่
ใช่ครับ
เมื่อเช้านี้ลดเท่าไหร่วันนี้ลดเท่าไหร่
โหลด3 ปอนด์กว่า
3 วันกว่านี่ก็เพิ่งผัดเรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับ
ร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ก็จะเต็มร้อย
สมบูรณ์แข็งแรงนะ
ครับ
วันนี้พร้อมมาเอาชัยนะ
ครับ
พร้อมมาแจ้งเกิดด้วยคุมมากี่กิโล
ประมาณ 4 โลได้4 กิโล
ประมาณ ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดเท่าไหร่แล้วครับ
40กว่าไป
คนจังหวัด
นครศรีธรรมราชครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ก็ฝากเด็กท่าศาลาฝากเป็นกำลังใจผมด้วยครับจะทำให้เต็มที่ครับ
วันนี้เต็ม ขอให้โชคดีก่อนครับ